ใช้กระทะ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องบองจิ๊คนสุรินทร์ครับผม
เนาะ
ครับ วันนี้บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศแบบครอบครัวเล็กๆครับผมวันนี้ทำอะไรกันครับถ่าย
จะต้มมาม่าค่ะ
ออกออกออกอย่าออกกล้องไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ออกกล้องเพราะว่าไปตลาดตะลงตลาดมาครับเหงื่อเต็มหน้าครับผม
วันนี้
อ่า วันนี้เราใช้มาม่ายี่ห้อนี้เนาะ
เอากรรไกรให้แม่หน่อย
อ่ามาม่าเกาหลีเนาะ อันนี้รสรสเป็นไงครับ แตกต่างไงครับ
รสนี้อร่อย
อร่อยเนาะ
ชอบกินรสนี้เวลาจะต้มมาม่าอย่างนี้
โอเคครับ นี่ก็จะเป็นพวกผักนะครับ ผักแล้วก็พวกหมูพวกลูกชิ้น ครับผม
อันนี้ใส่มาม่าลงไป
ครับ โอ้เป็นเส้นอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยตัด น้องนาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาอายไปสกายแล้วครับทีนี้ ไม่มีใครอยากออกกล้องเลยอ่ะสงสารมากเลยสงสารคนดู ลูกค้าครับ เสียงดังไม่ได้ลูกค้ามานะครับผม มาม่ายี่ห้อนี้เคยกินไหมครับ
เคยค่ะ
รสชาติเป็นยังไงเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะมันเป็นมาม่าไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเนาะ ตกซองเท่าไหร่ถ้าซื้อเป็นซอง
ไม่รู้เหมือนกัน
ประมาณสักสี่สิบแล้วเนาะสี่สิบห้าสิบ
เพราะถ้า อยู่อังกฤษชอบกินอ่ะไอ้นั่นหรอกมันเป็นมาม่าที่แบบ
อืม อ๋อตอนช่วงพักเที่ยงนะชอบกินนะ
ค่ะคุณเห็นไหมที่จิ๊บกิน
ครับ ครับที่เป็นกระป๋อง
โอ้ยจำได้
จำได้ครับ story ทุกอย่างจำได้ครับ
เหรอคะ
อยู่ที่ความใส่ใจครับใส่ใจใส่ใจได้แค่มองใส่มองก็ได้แค่ปลา
เหรอคะ
อะไรกันนักหนากับชีวิตของเรา
ไอ้เสจงยูมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
อ่าใส่เครื่องปรุงก็ รสชาติมันจะเป็นยังไงประมาณแบบไหนแบบสักแบบ
ของ อ่ารสชาติมันจะออกแบบคล้ายๆกับใส่กิมจิอ่ะ
อืมใส่ละสามซองนะเพราะเดี๋ยวมันจะอืดขึ้นมาเนาะ
อ่าใส่แค่สามซอง
อืม ใส่นี้ไปนี้ก่อนไหมนี่
เพราะว่ายังค่ะ ให้มาม่านี่มานี่ก่อน
อ๋อกินต้มมาม่าก่อนแล้วก็นี่ค่อยคุกกี้ทีหลัง อันนี้กินแบบอันนี้สไตล์สไตล์เกาหลีเนาะ ที่เขาชอบกินกันนะฮะแต่ไม่ได้ว่าอยากทำตามหรอกหาอะไรกินใหม่ๆเนาะอย่างนี้ดีกว่า เพราะเบื่อกับข้าวหลายวันแล้ว
ซื้อไปก่อน
โอ้
โอ้ยนี่ไงเปิดแล้วก็ไม่ใส่กัน
ครับ
ฮะ
อ่า ใส่สามชั้นลงไป เฮ้ยตามไม่ถ้ายังไม่เดือดจะใส่ทำไมนะนี่เดือดแล้วครับให้ดูเป็นฟองฟอกฟอกฟอกขึ้นมาแล้วครับ
แก้วนี้ใส่เลย
ใส่ไหมแกะพอแล้วครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะแม่กินโค้กลูกของลูกล่ะลูกก็กินอะไรลูกก็ใส่ไป
ได้ไหมอ่ะ เขาอยาก
เรียกลูกเรียกละเรียกน้องว่าแม่หมดแล้วค่ะ
ด้วยกันนะด้วยกัน บอสอ่ะ เราไปรับบอสนะ เนี่ย <laughs>
เขาขี่รถมาเล่นกับดิฉันด้วยอย่างเงี้ย ที่หออ่ะเขาเห็นฉันอยู่ที่หอ เขาก็ขี่เข้ามาที่หอ
อุ้ยเขาก็
เป็นโค้กคนเดียวครับใช้คนถึงสามคนครับ
ฉันอยู่ที่หอเขาขี่รถมาหาฉันที่หอ
ทำไม
ไม่จี
เนาะ
อืมไอตกใจมากไอบอกว่าฮะ
ประมาณนี้
ไอคิดว่าใครเป็นอะไรไม่เคยได้ยินตามไม่เคยได้อ่า
เขาดีใจใช่ไหม
ก็ได้
โอเคครับเดี๋ยวเราให้น้ำปุ๊บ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 ขึ้นมานะใส่พงใส่ผักก็ตักโซยแล้วกันกินกันนะครับ
ไข่หน่อยค่ะ
อันนี้ก็เป็นเครื่อง
เอาไข่ไหมใส่ไข่ไหม
เครื่องเทศ
ใส่
ไข่ครับใส่ใส่ด้วยครับ ใส่ไข่ครับผม จวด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 
อันนี้ของเราเหรอ ใช่ค่ะ
ครับผมใช่ครับ โอ้ใครรีบเติมมันสุดยอดเลยมีเติมเจ้าวะ พี่ดีตี ไอ้ รู้ใจขี้เหล้าครับ มันคือเหมียวกำลังได้ที่เลย <laughs> แกมาที่บ้านเลยสองขวด
จริงอ่ะ
อืม
เหลือผ้าเหลือ
ไปกินอีกเหรอ
เหลืออะไรเหลือเมื่อไหร่
เฮ้ยหนู
คืนนี้
เหลือเมื่อไหร่
อย่าเพิ่งเติมลูก
เติมเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเร็ว
เหลือเมื่อไหร่ ฮะ
ก็เมื่อคืนนี้
อยู่ที่นี่ดูไม่สนุกค่ะก็เลย
อ่า
เสียนี่เหรอที่ว่ามาหอย
เติม
ครับอ่า แล้วก็พวกผักตั้งโออะไรต่างๆเนาะพวกเห็ดพวกอะไร ท็อปปิ้งท็อปปิ้งไปเลยครับครับผมมาม่าครับ
มา
คิดเมนูไม่เอาเลยครับ
ไม่ใช่มาม่าค่ะ
มาม่าเลย ไม่อย่าไปจิ้มเนี่ยเดี๋ยวน้ำทะลักออกมา ครับสีสันประมาณนี้ครับ จริงวันนี้ก็ทำหลายอย่างเนาะแต่มันไม่ค่อยได้ถ่ายมันไม่ว่าง นวดด้วยครับวันนี้มานวด
แต่บอกว่า
จ้างให้หมอมานวดที่บ้านนะ นวดเส้นเจ็บเจ็บต้อง บรรยากาศครับผม
ไม่ต้องไปเล่นแล้วข้างหน้าลูกเอาไปอยู่ที่
บรรยากาศภายในร้าน
ที่กระมังแม่
นั้นลูกค้ายังไม่มาครับ
แตกแล้ว
น่าจะมาวันนี้ สวัสดีค่ะ ว้าบมาครับ ใส่ผักจุ่มลงไปเรื่อยๆครับผมหม้อเดียวบอกเลยว่าอิ่ม มีหม้อใหญ่มากเทียบกับคนนะครับผม
อ่ะไข่จีเสร็จสุกแล้ว
โอเคนะเดี๋ยวไปตั้งกล้องกันนะครับ ครับผมได้เวลารับประทานนะครับ อ๋อผู้จัดการเรามาเปิดพิธีเรียบร้อยครับจัดก่อนเลยครับอ่า คำแรกครับ
ร้อนมากเลยเนี่ย
ร้อนแสดงว่าดีครับสุกแล้วครับ
ตักได้ไหมลูกอาจารย์มาแม่ตักให้
อือหือ ร้อนมาก
อาจารย์มาลูก อร่อย มาลูกอ่ะ
นี่เวลาก็สามทุ่มแล้วนะครับลูกค้าเริ่มซาซาแล้วครับ
เดี๋ยวตักเอาลูกชิ้นไปลูกไป
อืม นี่ครับผม
เอาเหรอ
อ่าเดี๋ยวไปรับประทานกันครับ
อันนี้เบานะ
เอานะ เอานะ
เบามาทางนี้เหรอ
ก็ได้
นี่ไงปิดแล้ว ไม่กินเลย จะเยอะ โอ้
หมดผัก จากเวฟ
ร้องไห้อะ
จะร้องไห้ดีใจ ขอเป็นนางเอกในหัวใจเธอ
เราก็มีแต่กินกับกินนะ
เห็นเงียบบรรยากาศเงียบ ไปไหมเราเออ
อืม
อืม ร้อน ร้อนไปไหนมา
มาแค่คุยกัน
แทบตักได้ไหมลูก
แต่ใช่ของพี่
หาอะไรมา
อ่า
ไม่เปิดไม่ได้เสีย เปิดได้นะเปิดได้ไง เอาพักใส่แล้ว
เสร็จแล้วครับ
โอ้เสียบปลั๊กก็ไม่ติด
โอ้
อืม
นานในเพลงนี้ นี่จะอินเนอร์มาเนี่ยจะได้สอบแล้วเนี่ย
อืม
ไม่เห็นกินเบียร์หลายวันแล้วนะ
อืม เหนียวนุ่มนะเส้นมัน น้องเอ็นั่งเอ็นั่งกินไหมเนี่ย
อืม
เส้น
กินพิซซ่า
อืม
ไปได้ไหม
เส้นมันนิ่มเดียว
กินได้ไหมลูก
ไม่เผ็ดได้ อันนี้น้ำแข็งพร้อม
หมดไปถังใหญ่สองถัง
ดูเส้นราด
นะนะ
ซอยนู่น แถวซอยก็ตามท้ายสุดเลย โต๊ะ อาร์ตอยู่ซอยนี้ตรงตรงซอยน้ำมันอ่ะ แล้วอยู่ข้างบน
เส้นเหนียว
อืม อร่อย ไม่รู้คนอื่นเขาอร่อยกับเราหรือเปล่ากันนะ แต่เราก็อร่อยนะ
แต่ไม่หมด
ก็มีมาขายกันเรื่อยๆนะครับ เราค่อยๆไป พยายามรับประทานในช่วงที่ลูกค้ามีเนาะ จะได้ง่ายจะได้ดูด้วยอันนี้ด้วย
ถ้าได้เลย จริง รู้สึก
ว่าจะแกงฟักพรุ่งนี้ใส่หมู
ผักดอง
เพราะว่า ไอ้น้องเนี่ยมันกินไก่ไม่ได้ ฟักเขียวใส่กะทิ
ใส่ ใส่กับซี่โครงหมู
แล้วก็ทอดกุนเชียงเนาะ ตอนเช้า
เชียงหวาน
ตอนเช้าอ่ะ เป็นเมนูเช้า
เช้าได้บ่ถ่ายคลิปเนี่ย พรุ่งนี้เช้าถ่ายเนี่ยไลฟ์สดเลย <laughs> บรรยากาศประมาณนี้ครับโอ้ เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนเนาะลูกค้ามาครับ ครับบ๊ายบายลากันไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย นานๆได้ออกกล้องทีนึงยิ้มหน่อย เฮ้ย เจ้าของช่อง